สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กามาพ้อกันอีกละมื้อนี้สิพา เจสสิก้า มาทำเฮ็ดขนมพี่น้องสิพาเจสสิก้ามาเฮ็ดขนมเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดขนมหยังมาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สิห่อข้าวต้ม อันไม่ตองบ่มีข้อยก็สิเอากระดาษไขนี่ล่ะพี่น้องกระดาษไขมาห่อข้าวต้มเนาะแล้วก็ เอากล้วยหอมมาเฮ็ดใส่ ด้านไม่ชัด ใส่แล้วก็ ไอ้ ข้าวเหนียวก็แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วก็เอาไปอีหยังเขาเอิ้นเอาไปผัดเนาะให้ข้าวต้มผัดเอาไปผัดกับ กะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือพี่น้องเอาไปผัดข้อยใส่กะทิไปสองกล่องเพราะว่าเขามันหลายนะ แล้วก็ค่อยใส่ข้าวดำนำ ข้าวก่ำเนาะค่อยใส่ข้าวก่ำเข้าไปนำเนาะพี่น้องมาเฮ็ดมาห่อข้าวต้มกับเจสสิก้า ห่อเจสสิก้าห่อข้าวต้ม
Hmm?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรียน
สวัสดีค่ะ
เบิ่งเจสสิก้าไปตัดผมมาสั่นแค่แหล่
Mm.
<laughs> จะไรแต่วัน
It's shorter now.
อะ
Feels weird.
ห่อเป็นไหมล่ะลูก
Hmm?
ห่อเป็นไหมล่ะ
What?
You can do it แล้วเนาะ
Do what?
ดูขนม
This?
เอาใส่อย่างนี้
I don't know how to.
ใส่ อ่ะ ตอนแรกก็
Oh.
เดี๋ยวขึ้นสูงๆก่อน เอาตักซ้อนหนึ่งเอาใส่บวงหนึ่งลูก แค่ห่อใหญ่ๆหลบไปจากแหลวไว้ เอาใส่ห่อหนึ่งเนาะ แล้วก็เอานี้ใส่ เอากล้วยใส่ ห่อเท่าไหร่ล่ะ เท่านี้ ทำเสร็จยัง
Like, is that enough?
เออนั่นแหละ
Oh, cool.
เอาใส่ทางนี้ดีกว่านี่ทำอย่างนี้
Mm.
เอาอันนึง เอาข้าวต้มใส่ เอากล้วยใส่ไหม
Wow.
นั่นแหละทีนี้ก็ห่อเอามาใส่กันอย่างนี้ ใส่กันอย่างนี้
Yeah.
แล้วก็พับลงมาเจ๊กะ พับลงมาให้มันได้ประมาณนี้
Wait, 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 wait. Huh? How'd you do that? Wait, what? What'd you do there?
ให้มันเล็กๆ
Yeah, but how'd you do that one?
โอเค again make like this.
Yeah.
Actually I make too big. พับลงมาครึ่งหนึ่งเลย
Okay. Yeah.
พับอีกครึ่งหนึ่ง more halfway
Oh, okay.
มันใหญ่ สอนเจสสิก้าห่อข้าวต้มพี่น้อง แล้วก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
Oh.
ทำอย่างนี้ให้มันเป็นกีบเห็นไหม เป็นกีบออกมาอย่างนี้ให้มันเป็นแบบนี้
Yeah.
ไหนให้ดูซิ
What?
Turn over
Oh. Okay.
เออให้มันเป็นแบบนี้
Oh. Like that, yeah.
ให้มันขึ้นไปให้มันขึ้นเออนั่นแหละให้เป็นแบบนี้ แล้วก็พับลงมาให้มันเป็นแหลมหลากแหลมๆอย่างนี้
Yeah.
มันที่หัวขี้หายแต่ละ
Oh. Cool.
พี่น้องก็สิขี้หายแน่ล่ะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นกระดาษเนาะเดี๋ยวแม่ไปเอาถ้วยกัน
Oh.
ใส่หม้อไปเลยดีกว่า
That's cool. Wow.
นี่เอาใส่หม้ออันหนึ่งพี่น้อง เจสสิก้ามันเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่นะ
Yeah. I don't know what to say about that. Mine's really long. Why is yours so not long?
ไหนมาดูสิ เออก็ให้มันแน่นๆเห็นไหมมันเล็บหลวมๆเนี่ย
Oh, well.
You have to make like ให้มันแน่นๆเข้ามาอย่างนี้
Oh, okay.
จับแรงๆไปโหลดไม่ต้องทำนั่นหรอก มันนานแล้วมันไม่ใช่อันนั้น มันไม่ได้ห่อเลย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมก็สวยแล้วเนี่ย
Oh, wow. <laughs>
แล้วพี่เห็นไหมเนี่ยให้มันตึงๆมันจะได้สวย
Yay.
ถ้าจะทำรองก็ได้ทำรองฝั่งนี้ไปจะฟัง ห่อมันใหญ่โพด <laughs> สนุกไหม อย่าเอาใหญ่หลายเอาพอดีให้มันเท่ากันกับเมื่อกี้
Okay.
เขาจนแหงเบิดไปโหลดแค่ตะโดนเนาะพัดขัดพัดแล้วล่ะเอามาห่อเลยมันก็สิเขามันก็สิบ่แข็งอะนะพี่น้อง แต่ว่าอัน ข่อยสถามเฮ็ดวิดีโอสร้างสิกินเขาแล้วมันก็เลยโดนนะ ก็เลยแข็งแกแดไปจักหน่อย ปกติแม่ข่อยเราสิเฮ็ดจังซี่เราสิ เอาเขาไปหนึ่งก่อน เราสิเอาเขาไปหนึ่งก่อนอันนี้ให้มันสุกจักหน่อยหนึ่งอะนะเราจะเอามาคนเราว่าจะมันจัง เวลาเอาไปหนึ่งมันจะสุกไวนะ แล้วข่อยบ่ได้เฮ็ดแนวนั้น เขาไปพัดเลยนะ อย่าลืมใส่กล้วยนะใส่กล้วยหรือยังลูก
Yes, I put it.
แนมเห็นบ่ สิเห็นคนหรือสิเห็นกล้วยสิเห็นคนหรือสิเห็นห่อพี่น้อง ห่อผู้ใดก็ห่อเป็นแล้วล่ะเนาะข้าวต้ม ห่อเป็นแล้วเหรอกะ
Hmm?
ห่อเป็นแล้วเหรอ
Yes, I could.
ก็แปรแหลบแสบนั่นน่ะเหรอลูก
What's wrong with it?
เอาคว่ำลงอย่างนี้ลูกเอาคว่ำลง
No, what? There's nothing in there.
ไหนใส่กล้วยยังโอ้ยจะไปขี่หายไปล่ะ
Did I not put enough in?
Oh, you have to make a little bit
Mm.
like a กระดาษเป็นใหญ่โพดมั้ง โอ้ย ห่อไปตองก็สิ เวียนหัวยังไงก็ไม่รู้
I'm not very hungry today. I've had too many snacks.
ไอ้กะบ่ค่อยหิวปานใดว่าซั่นว่ามื้อนี้อัน กินขนมหลายว่าซั่นว่าเบิ่งคนดีกว่าเนาะพี่น้อง เบิ่งคนดีกว่า คนดีกว่า สิแล้วง่ายบ่ล่ะนี่ เฮ็ดห่อใหญ่ๆก็ได้ลูกทำห่อใหญ่ๆก็ได้ มันจะได้เสร็จ
Is that too much?
A little bit too much
Mm. There we go. Is that too much?
ให้มันทางนี้ดีกว่าค่ะ หันมาทางนี้นี่
Oh. No.
เปลี่ยนใจละหันไปทางโน้นดีกว่า
Okay. Why is this one so long?
เดี๋ยวใส่ไปโหลด
Okay.
ข้าวมันแข็งแล้วนี่แข็งกระแดอยู่
This way.
เออนั่นแหละ
Okay.
ห่อใหญ่ๆโลมันจะได้เสร็จไวๆ แข็งแก่แด เนี่ยทำอย่างนี้ก่อนจ้ะทำให้มันเป็นกลมๆก่อนค่อยห่อลูก
Okay.
เพราะว่าข้าวมันแข็งแล้วมันไม่ได้นิ่ม ถ้าข้าวมันนิ่ม มันก็ห่อง่ายอยู่อันนี้ข้าวมันแข็งแล้ว แม่ทำไว้ตั้งนาน สมัยตะกี้แม่ สมัยแต่แม่ข่อย ยังอยู่เนาะ ข่อยน่ะมักมาห่อข้าวต้มพี่น้อง ข่อยละเป็นคนห่อข้าวต้มจังซี่นะ
That one. <laughs> Yay.
ทำให้มันแหลมๆจะทำดากมันให้มันแหลมๆ
Oh.
ห่อพอได้กินละพี่น้องเอ้ยพอได้เอาฝีมือพอได้เอาความงามปานใดดอก ห่อพอได้กินเนาะเห็นเขาเจ้าอันห่อข้าวต้มข่อยก็คิดอยากนะ พอได้กินโดนอะไรข้าวต้มก็ได้ มีเวลาห่อ สิได้ ซ้ำ
Wait, this way.
เออทำทางยาวๆลูก เฮ็ดสดๆห่อห่อไปกินอัน ห่อไปกินยามมื้อเช้ามื้ออื่น ไปตลาดนัด ห่อข้าวไปกินนำเด้ ห่อข้าว ไปพร้อมมันนะ ใส่กล้วยหรือยังกะ ใส่กล้วยยัง
No. It's
หนาวหนาวมื้อเช้านี่ จนเป็นน้ำค้างแข็งเลยพี่น้องขนาดเดือนเมษาแล้วก็ยังหนาวอยู่ ขอบแคบขอบแคบ ทำให้สวยๆนะกะ
I'm trying.
เจสสิก้ามักอาหารไทยขนมไทยอหย่างจังซี่นะแต่แม่แมทธิวบ่กินเลย ขนาดเฮผู้บอยเนาะเฮบูบอยขนาดไอ้เฮบูบอยซื่อๆน้องแมทธิวก็ยังบ่กินเลย คน บ่คือเจสสิก้าบ่กินบ่ซุอย่าง
Oh, I think that is long.
ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง Not too bad อย่าไปกดมันหลาย
The back wasn't very big. I don't know if I know.
เดี๋ยว กลับเมืองไทยแม่จะพาไปห่อ In Thailand they use leaf.
Yeah.
Banana leaf.
Cool.
But we not have leaf. อันใบตองก็มีขายอยู่เลยพี่น้องจักปอนด์ละ2 ปอนด์หรือ3 ปอนด์นี่ล่ะ ใบตองมาห่อข้าวต้มซื่อๆก็2-3 ปอนด์แล้วเนาะ แพงหายแพงค่ะ แพงไปเบิดซุสิ่งซุอย่าง เฮ็ดพอได้กินน่ะนะ บ่ได้เอาฝีมือ Make snack you want to make? You want to do it?
I said no. It's too lazy.
Hmm? แมทธิว too lazy ภาษา
Yeah.
แมทธิวขี้ขานเฮ็ดภาษา กระดาษตัว เหลืออีกประมาณ 2-3 อันก็เสร็จแล้ว
Yeah.
มันใหญ่ไปไหมกะ
I don't know.
You too big or not?
I don't know. Maybe.
รีบห่อจะได้รีบต้ม อร่อยไหม แม่บอกว่าอร่อยค่ะต้องบอกว่าอร่อยค่ะไม่ใช่อือหือ
อร่อยค่ะ
เออ หัดพูดไม่หัดพูดแล้วเมื่อไหร่จะพูด เป็น
You don't teach.
ไม่คิดอะไรก็พูดอยู่ทุกวัน You have to speak back Thai back
Okay.
ถ้าแม่ถามว่าแซ่บบอยจะตอบว่าอะไร แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
เออ
Wow.
เดี๋ยวถามว่าเบิ่งตอนซุกเลยดีกว่าพี่น้องมันสิโดนโหดเนาะ มันถาเบิ่งตอนซุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งข้าวต้มเฮาสุกแล้วเด้ผ่านไป1 ชั่วโมงค่อยเอาไป1 ชั่วโมงหนึ่งข่อยย่านมันบ่สุกเพราะว่าข่อยเอาใส่ข้าวกำน้ำข้าวกำข้าวดำมันนะข่อยย่านมันแข็งข่อยก็เลย เอาไป ข่อยก็เลยเอาไป1 ชั่วโมงหนึ่งเนาะมาซิมกันพี่น้องว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใด เอาไปทางผิดดีกว่า มาเจสสิก้า เจสสิก้าจะกินเป็นอะไร บ้าไปแล้ว เขาบอกว่าร้อง
It's nice, by the way.
เพลง เขาร้องเพลงในครัวระวังจะได้ผัวแก่ได้ลูก
Hmm? Oh.
ก็เป็นจังสีเนาะ มันก็สียังฮ้อนอยู่มันก็ยังฮ้อนอยู่อร่อยไหม
Mm-hmm.
มันนิ่มไหม Still hard or not?
No.
แซ่บแห้งบ่แซ่บบ่
Sab ka.
อร่อยไหม
That's all you ka.
โอ้ใช้ได้ใช้ได้พูดอย่างนี้ใช้ได้ พี่น้อง พี่น้องก็สิไปรสตัวเป็นแบบนี้เนาะ บ้านเฮาอยู่อันเมืองไทยก็สิกินข้าวต้มขนมเนาะพี่น้องสงกรานต์เนาะกินข้าวปุ้นข้าวต้มขนมข่อยก็ย่านท่านผู้ชมได้ลื่นข่อยก็เฮ็ดข้าวต้มกินคือกันอยู่ทางผี <laughs> ข่อยก็เฮ็ดเบิ่งก็สิลองซิเบิ่งสิเป็นจังได๋ สิแซ่บสินัวอยู่อ่ะอหย่างนั้นขาวๆนี่ โอ้กล้วย อร่อยไหมคะกินอยู่บ้วยๆ แซ่บอยู่พี่น้อง ใครก็ไม่ดีดปากเลย ใครก็ไม่ดีดปากอยู่พี่น้องเลย
Yum.
แซ่บมั้
Sab ka.
อร่อยไหม
Oh my god.
แม่พูดไข่ก็ไม่ดีดปาก ไข่ก็ไม่ดีดปาก
ค่ายก็ไม่ดีปาก
นั่นแหละพี่น้องเนาะไข่ก็ไม่ดีดปากจังหน่อยอีพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำดีหลายเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ